สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Slimming Club คลับของคนหุ่นดีนะคะวันนี้ยังคงอยู่กับจ้าจ๋าเช่นเคยนะคะ แล้วก็ในรายการของเรานะคะก็ยังคงมีการแชร์ประสบการณ์ดีๆกันนะคะสำหรับคนที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ทรูสลิมนะคะใช้แล้วหุ่นดีใช้แล้วผิวสวยอย่างไร จะมาเล่าให้ฟังในรายการด้วยนะคะ เพราะว่าจ้าจ๋าเชื่อว่าในเรื่องของความอ้วนเนี่ยนะคะสาวๆเป็นกังวลมากๆนะคะ วันนี้ไม่ต้องห่วงอีกต่อไปค่ะ เพราะว่าเรามีตัวช่วยนะคะทรูสลิมนั่นเองนะคะเขาจะช่วยเราได้ยังไงเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดในรายการกันละกันนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักสั้นๆกันสักครู่หนึ่งนะคะ กลับมาเจอกันในช่วงหน้าค่ะ
ก็ฝากถึงคนที่อยากจะมีสุขภาพดีแล้วก็ได้ลองทดสอบเองแล้ว แล้วก็เห็นผลแล้วยังไงคะยังไงก็ ฝากทรูสลิมไว้กับทุกๆคนด้วยนะคะ confirm ค่ะ
ที่นี่นะคะเวลาเดิมนะคะพบกับจ้าจ๋าแล้วก็จะมีแขกรับเชิญนะคะมาร่วมกันพูดคุยนะคะในส่วนของการที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ทรูสลิมนะคะใช้ดีแล้วก็ได้ผลนะคะก็จะเอาประสบการณ์ตรงนั้นนะคะมาแชร์แล้วก็มาบอกเล่า 90 กันที่นี่แหละนะคะในรายการ Slimming Club คลับของคนหุ่นดีด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีสาวสวยอีกหนึ่งท่านนะคะมาร่วมพูดคุยในรายการด้วยเหมือนกันนะคะต้อนรับเธอเลยดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองกับ แฟนๆรายการ
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อพิมพ์ณภัทรพิมลสุนทรนะคะ ตอนนี้อายุ 35 ค่ะ
ตอนนี้ชื่อเล่น
อ๋อ ชื่อเล่นแอนนี่ค่ะ
คุณแอนนี่นะคะคุณแอนนี่อายุเท่าไหร่เอ่ยตอนนี้
ตอนนี้อายุ 35
ไม่เชื่อ
<laughs> ทำไมล่ะ
<laughs> สวยมากสวยมากบริงมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
มีปัญหาในเรื่องของน้ำหนัก นะคะ
ใช่แต่ก่อนนะคะจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวนะคะเพราะว่าเราค่อนข้างทานเยอะมากทานจุบจิบด้วยนะคะ ทำให้เรากินพอทานเยอะปุ๊บเนี่ยน้ำหนักตัวก็เลยเพิ่มมากขึ้นทำให้เรารู้สึกอ้วน อ้วนโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วย
ปกติ คุณอันนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะ
ปกติแล้วน้ำหนักที่เราอยากจะให้มันเป็นเนี่ยคือประมาณสัก48กิโลค่ะอยากได้
ก็ 48 48 48 มาเรื่อยๆเลย
ใช่จนมาเริ่มทำงานนะคะน้ำหนักก็เลยเพิ่มมากขึ้นนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะน้ำหนักอยู่ที่สักประมาณ54กิโลค่ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี
หมายถึง้ก่อนที่จะมารู้จักกับทรูสลิม
ก่อนที่จะมา ก่อนที่จะมารู้จักทรูสลิมค่ะก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ54กิโลนะคะ ค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยน้ำหนักก็ลงมาหน่อยนึงละตอนนี้50
หน่อยนึง
50.5ค่ะประมาณนี้ใช่มีจุดห้าด้วย
มีจุด5 ด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถามก่อนนิดนึงว่าคุณอันนี้ทำงานอะไรอยู่ในตอนนี้คะ
ตอนนี้ทำงานอยู่เป็นบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะเป็นเราดูแล สินค้าเกี่ยวกับเครื่องครัวค่ะ
เป็นเครื่องครัวนั่นเองนะคะต้องออกไปพบปะลูกค้าอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
เครื่องครัวใช่ ใช่ค่ะเราจะต้องมีออกไปหาลูกค้าบ้างนะคะมีการ meeting ประชุมด้านข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเจอคนเยอะแยะเลยพอเจอคนเยอะปุ๊บเราก็จะกังวลเรื่องรูปร่างหน้าตาของเราแล้วใช่ไหมคะเพราะเราก็ต้องเจอคนอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ เคยแบบว่าออกไปเจอลูกค้าไป meeting แล้วเรารู้สึกว่าช่วงนี้หุ่นเรายังไม่โอเคแล้วเราไม่มั่นใจบ้างไหม
ม มีค่ะคือแบบไม่มั่นใจเลยเจอลูกค้านะลูกค้าก็บางทีก็จะทักว่าเออพักนี้ทำอะไรมาทำไมอ้วนขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมีค่ะมีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงด้วยนะคะจนมาเจอเพื่อนนะคะเพื่อนของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นเพื่อนเราอะเปลี่ยนไปผอมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
มีลูกค้าทักด้วยเหรอคะ ก็ได้มารู้จักกับทรูสลิม
ใช่เพราะว่าทางเพื่อนเนี่ยค่ะเขาแนะนำสินค้าตัวนี้กับเราอะค่ะบอกว่าเออมีสินค้าตัวหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยช่วยเรื่องน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราอยากลดเนี่ยก็สินค้าตัวเนี้ยดีเลย
นั่นเอง ครั้งแรกที่เพื่อนของคุณแอนนี่แนะนำถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เขาแนะนำว่า
เขาบอกว่าเป็นอาหารเสริมค่ะอาหารเสริมแล้วก็ตัวนี้จะช่วยเรื่องการเผาผลาญในร่างกายอะค่ะให้เผาผลาญแคลอรี่
ค่ะ
อะฮะมากขึ้นตอนแรกก็ไม่เชื่อนะคะเออเพราะว่าเราก็เคยลองมาหลายรายแล้วหลายหลายสินค้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจะมาเจอตัวเนี้ยก็ยังไม่มั่นใจจนเพื่อนแนะนำแล้วก็เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อือฮึ
หมายความว่าเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าคุณแอนนี่บอกว่าเคยลองมาหลายผลิตภัณฑ์ละ
อืมใช
เคยเข้าสถาบันลดน้ำหนักอะไรต่างๆมาก่อนหรือเปล่าเอ่ย
่ เคยค่ะเคยเข้าผลิตภัณฑ์เอ๊ยโทษนะคะเคยเข้าสถาบันลดน้ำหนักแล้วก็เคยทานสินค้าตัวอื่นๆด้วยนะคะแต่ว่าจนมาเจอตัวเนี้ยเราเห็นเพื่อนของเราเนี่ยผอมลงจริงนะคะแล้วก็ผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็เรื่อง
ค่ะ
Yoyo Effect เนี่ยเราเห็นเขาทดลองมาหลายเดือนแล้วแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียง
ค่ะ
นะคะเราก็เลยเออลองดูดีกว่าอะไรเงี้ย
ครั้งแรกที่เขามาบอกนี่เรารู้สึกว่าเชื่อเขาไหมคะ
ไม่เชื่อนะเอาไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยเชื่อแต่ว่าพอดีอะอย่างที่บอกอะค่ะเพื่อนหลายท่านที่ลองทานแล้วเขาทำได้และเห็นผลด้วยเราก็เลยเออลองดูดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เชื่อ คือเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของเพื่อน
ใช่ค่ะเห็นความเปลี่ยนแปลงของเพื่อนแล้วก็เราเห็นตัวกล่องตัวผลิตภัณฑ์ตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูมีความน่าเชื่อถือนะคะก็เลยตัดสินใจที่จะเปิดใจ
ค่ะ
อืม
ก่อนที่จะเปิดใจเนี่ยมีการทำการบ้านเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทรูสลิมบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างนะคะก็เข้าไป search อะไรอย่างเงี้ยในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยอ่านคอมเมนต์อ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีหลายท่านที่
ค่ะ
เขียนแล้วก็ให้คอมเมนต์ที่ดีอะไรเงี้ยค่ะก็เลยสร้างความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นกับเราอีกอะไรเงี้ยค่ะ
เพิ่มมากขึ้นไปอีกนะคะ
เพิ่มมากขึ้นใช่
ช่วงแรกในการทานทรูสลิมของคุณแอนนี่ใช้ผลิตภัณฑ์ไป
อืม
วันละเท่าไหร่ยังไงคะทานยังไงเอ่ย
เป็นคนชอบความรวดเร็ว <laughs> ก็เลยอยากจะให้มันเห็นผลเร็วๆก็เลยทานวันละ2เม็ดเลยค่ะวันละ2เม็ดใช่เช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงแรกๆที่ทานไปก็ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรจนประมาณสักสัปดาห์หนึ่งอะไรเงี้ยดีขึ้นเริ่มเห็นผลละ
ค่ะ วันละ2เม็ด ก็เป็นเช้า ร่างกายช่วงแรกเนี่ยมีการปรับตัวยังไงบ้างคะ
ก็ ปรับตัวรู้สึกว่าพอเราทานสินค้าตัวนี้ใช่ไหมคะ รู้สึกว่าเราทานอาหารได้น้อยลงอ่ะอืม
มีเหนื่อยบ้างไหม
ไม่มีเหนื่อยนะคะก็คือปกติดีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทานแล้วเนี่ยรู้สึกว่าทานอาหารได้น้อยลงอะไรอย่างงี้แล้วก็ผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีขึ้น
ค่ะอันนั้นคือสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจน
อืม ใช่เห็นได้ชัดเจนแล้วก็ที่เห็นได้ชัดเจนเนี่ย ที่สามารถนับได้เลยเพราะว่ามีคนทักค่ะเออมีคนทักนะเอยผอมลงนะอะไรอย่างงี้ผิวพรรณสวยขึ้นหรือเปล่าทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภายในระยะเวลาเท่าไหร่คะความเปลี่ยนแปลงนี้
ที่ทานไปนะตอนนี้ก็น่าจะประมาณเดือนกว่าแล้วค่ะเดือนกว่าแล้วทานได้ประมาณสัก2กล่องแล้วค่ะ
ก็คือเริ่มมีคนทักละ
เริ่มมีคนทักแล้วใช่ว่าเอ้ยทำอะไรมาน่ะอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งแรกที่มีคนทักว่าความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นรู้สึกยังไงบ้าง
อืมดีขึ้น ดีใจรู้สึกอุ๊ยชอบอะไรอย่างเงี้ยมีคนทักว่าเราว่าดีดูดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จะหยุดหรือยังเอ่ยความสวยตรงนี้เนี่ย
ค่ะ <laughs> ผู้หญิงเราห้ามหยุดสวยค่ะนะก็ยังอยากทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจนอยู่ที่น้ำหนักเราเขาเรียกอะไรนะอยู่จนกว่าน้ำหนักเราพอใจอะค่ะ
ใช่ ค่ะ
อืม
ตอนนี้ลดลงมาอยู่ที
อยู่ที่ 50ได้อะค่ะได้
่ ค่ะแล้วก็อยากจะลดลงไปอีกสักนิดสักหน่อยนี่กี่กิโลคะ
ใช่อีกสัก2โลอะไรเงี้ย2-3โลอะไรเงี้ยค่ะโดยประมาณเนาะอืม
อ๋อ นะคะ โดยประมาณนะคะ ในส่วนของนิสัยส่วนตัวในการทานอาหารของคุณแอนนี่บ้าง
อ๋ออันนี้เป็นคนทานจุบจิบค่ะอันนี้จะทานบ่อยมากทานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ทานไปด้วยแล้วก็โชคดีที่ได้สินค้าตัวนี้เนาะผลิตภัณฑ์ตัวนี้คอยช่วยยับยั้งเหมือนช่วยเผาผลาญแคลอรี่มากขึ้นพอเราทานไปเนี่ยก็ทานได้ปกติแหละแต่อาจจะทานได้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยทานจุบจิบน้อยลงก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมื้อหนึ่งนี่ทานวันหนึ่งเนี่ยทานกี่มื้อ
โอ้วันหนึ่งเหรอคะทานมื้อย่อยวันหนึ่งประมาณ3มื้อ4มื้อ4มื้อได้4มื้อ
อ๋อเป็น4 มื้อเลย
4 มื้อใช่เราแยกเป็นมื้อย่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะทานเยอะ
อันนี้คือเป็นมื้อปกติ
มื้อปกติ
หลังจากที่ใช้ทรูสลิมแล้วยังคงอยู่
ใช่เป็นมื้อปกติ ก็ยังคงกินอยู่อย่างนี้
ก็ยัง4 มื้อย่อยอย่างนี้
ก็ยังสี่มื้อย่อยใช่ คิดว่ายาวิทยาเนอะคิดว่าเป็นวิตามินตัวเนี้ยค่ะ ช่วยเราได้เยอะทีเดียว
เราพอเราเห็นผลละมีคนทักเราละเรามีความสุขละตรงนี้
อืม อืม ใช่
แนะนำกับเพื่อนข้างๆว่ายังไงบ้าง
มีค่ะแล้วก็มีบอกต่อเพื่อนของเรานะคะว่าเฮ้ยเพราะเพื่อนมาทักไงเฮ้ยสวยขึ้นทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกเอ้ยเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะอะไรอย่างงี้ไปลองดูไหมเพราะบางคนอยากจะผิวพรรณดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อยากจะผอมลงอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะแนะนำตัวนี้แต่ว่าหลายท่านน่ะอาจจะกังวลเรื่อง เรื่องผลข้างเคียงใช่ไหมคะว่าทานแล้วหยุดแล้วเนี่ยจะเกิดโยโย่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เพราะว่าจะเป็นปัญหาแรกๆเลยที่สาวๆจะกลัวมากในเรื่องของการโยโย่
ใช่ๆตัวเราเองของแอนนี่เองเนี่ยแรกๆก็กลัวเหมือนกันค่ะว่าเอ๊ะจะมีผลโยโย่ไหมแต่ว่าเราเห็นเพื่อนของเราเนี่ยทานมาค่อนข้างนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นเขาหยุดไปช่วงหนึ่งก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรโยโย่เนี่ยไม่มี
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เราก็เลยมั่นใจ
ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าก็ไม่น่าจะโยโย่ก็เลยตัดสินใจ่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั่นเอง่นะคะภายในระยะเวลา1เดือนเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง
อาใช ใช ใช่แล้ว
มีคนเข้ามาทักขึ้นมากขึ้นในส่วนของการแชร์ข้อมูลของเราว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีการแชร์จากช่องทางไหนบ้างเอ่ย
อืม ค่ะ โอ้เราก็หลายช่องทางนะคะอย่างปกติเนี่ยจะชอบลงเฟซบุ๊กมากเลยเวลาถ่ายรูปอัปโหลดอะไรเงี้ยแต่ก่อนลงปุ๊บก็จะมีคนทุกคนจะรู้มุมของตัวเองเนาะว่ามุมไหนสวยไม่ส่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็แต่ก่อนจะทุกมุมเลยอ้วนทุกมุม
ค่ะ ใช นึกว่าสวยทุกมุม
<laughs> อ้วนทุกมุมแต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นค่ะเดี๋ยวนี้พอว่าได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาช่วยด้วยแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีการนอกจากการควบคุมในเรื่องของอาหารแล้วคุณอันนี้มีวิธีการในการออกกำลังกายยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ มีค่ะก็ปกติแล้วก็จะเข้าฟิตเนสนะคะเล่นแอโรบิกบ้างแล้วก็พวกออกกำลังกายทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะสาวๆเองก็ควรจะหันมาดูแลตัวเองทานผลิตภัณฑ์ชนิดนี้แล้วใช่ไหมคะก็ควรออกกำลังกายด้วย
ค่ะ
อืม
เพิ่งจะจริงๆแล้วคุณอันนี้เพิ่งจะมามีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักนี่เองหรือว่าก่อนหน้านี้ยังไม่เคยมีปัญหาในเรื่องนี้เลย
ใช่ๆหน้านี้ยังไม่ค่อยมีอะค่ะด้วยอายุยังน้อยด้วยอะไรด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาอายุมากขึ้นก็อยากจะดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ เลยมารู้จักแล้วก็เปิดใจให้กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ใช่พอเปิดใจเราได้ใช้จริงทดลองจริงแล้วเห็นผลจริงอะค่ะก็เลยชอบอือฮึ
คนใกล้ตัวที่ใกล้ตัวจริงๆเลยทักเราบ้างไหมคะว่า
ก็จะเป็นน้องสาวเลยค่ะน้องสาวเนี่ยอ้วนพอๆกันแต่ก่อนเขาจะอ้วนมากกว่าเราด้วยซ้ำอะค่ะนะคะเขาเห็นเราเขายังไม่มั่นใจจนทุกวันเนี้ยก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของเราแล้วเขาเลยเริ่มเปิดใจเหมือนเราแล้วค่ะ
อ่า ค่ะ คือตอนนี้แปลว่าเริ่มใช้ละ
อืม เริ่มใช้แล้วใช่เริ่มใช้เริ่มที่จะเปิดใจเขาก็เออเริ่มใช้เหมือนเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก่อนใส่เสื้อผ้าเนี่ยใส่ด้วยกันนะคะแต่เดี๋ยวเนี้ยเขาใส่ของเราไม่ได้แล้วเพราะเราผอมลงแล้วไงผอมลงเราก็เลยซื้อเสื้อผ้าใหม่ไซส์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่า ค่ะคราวนี้ก็ต้องแอบถามนิดนึงว่าในช่วงที่เรารู้สึกอึดอัดเราอ้วนขึ้นเนี่ยนะคะเสื้อผ้าจัดการกับเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าของเรายังไงบ้าง
อืม ตอนนี้ใช่ไหมคะเสื้อผ้าที่เคยใส่แล้วแบบไซส์ขยายไปแล้วยกให้น้องสาวแล้วค่ะ
เพราะว่าเขามีขนาดที่ใหญ่กว่า
เขามีขนาดใหญ่กว่าเราแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เราก็เริ่มใช้ใหม่นะคะเสื้อผ้าที่ใส่ก็ดูดีขึ้นค่ะรู้สึกว่าพอเราไปใส่เสื้อผ้าลองเสื้อผ้านี่สวยทุกชุดเลยรู้สึกมั่นใจ
ค่ะ
อืม
แล้วน้องสาวตอนนี้เนี่ยนะคะเริ่มใช้มาในระยะเวลาเท่าไหร่แล้วเอ่ย
น้องสาวนี่เพิ่งเริ่มค่ะเพิ่งเริ่มได้ประมาณสักแค่หนึ่งกล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มอยู่
ก็ยังไม่เห็นผลชัดเจนมากนัก
ก็เห็นเหมือนกันเขาบอกว่าเขาก็ทานได้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อย่างที่บอกตัวเนี้ยที่เราเชื่อของเพื่อนเราคือมันเผาผลาญเรื่องแคลอรี่ใช่ไหมคะเผาผลาญเรื่องพลังงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้
ค่ะ
เราเนี่ยเมื่อทานอะไรลงไปเนี่ยมันก็เผาผลาญเร็วขึ้น
มีผลกระทบอื่นๆบ้างไหมคะอย่างเช่นคือบางคนบอกว่าเริ่มใช้แล้วเนี่ยเราจะรู้สึกแบบนอนไม่หลับ
อืม อ๋อไม่มีค่ะอือฮึปกติดีทุกอย่างเลยก็ไม่มีผลข้างเคียง
ก็ยัง ก็นอนหลับพักผ่อนสบายดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะใช่แรกๆอาจจะปรับตัวโดยที่ว่าเฮ้ยเรายังไม่มั่นใจไงพอเรามั่นใจสินค้าแล้วใช่ไหมคะทุกอย่างก็โอเคเลยไปได้ดี
คือเป็นอะไรที่ไม่ได้มีปัญหาในส่วนนี้เลย
ไม่มีค่ะ
ส่วนตัวแล้วคุณแอนนี่ มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่เคยแพ้อะไรเลย
ไม่เคยแพ้อาจจะเป็นโชคดีหน่อยนึงว่าทานได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยแพ้อะไรอือฮึ
ค่ะก็เลยทำให้น้ำหนักค่อนข้างที่จะ
ใช่
ลงรวดเร็วหน่อยนึง
ก็นิดนึงค่ะนิดนึงบางท่านอาจจะลดลงได้ช้าอย่างเพื่อนที่เขาซื้อไปทานพร้อมๆกับเราอะค่ะ
ค่ะ
ก็ลดได้ประมาณเดือนละ2 โลอะไรเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ เดือนละ 2 โลบางท่าน
บางท่านเท่านั้นเอง
อาจจะรู้สึกว่า2 โลถ้าไปเทียบกับยาลดน้ำหนักทั่วไปมันโอเคนะ
อ๋ออืมเอาเป็นไปได้เพราะว่าตัวเขาเองอะค่ะบางคนน่ะทานแล้วก็มีผลกระทบใช่ไหมคะแต่สำหรับตัวสลิมทรูสลิมเนี่ยนะคะไม่มีผลกระทบข้างเคียง
ใช่ ค่ะ
อืม
นี่คือในส่วนของ คุณแอนนี่นะคะที่มาเล่านะคะมาแชร์ประสบการณ์กับเราใน Slimming Club Club ของคนหุ่นดีนะคะนี่เป็นเพียงแค่ช่วงแรกเท่านั้นนะคะยังมีอีกช่วงหนึ่งนะคะช่วงหน้าเรื่องเล่าของคุณแอนนี่นะคะก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราฟังช่วงหน้านะคะช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งค่ะ
ค่ะอยากจะฝากนะคะอาหารเสริมลดน้ำหนักนะคะทรูสลิมของเขาดีจริงๆค่ะ confirm ค่ะ